อาร์เนอร์สล็อตลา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  จบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 นะคะลิเวอร์พูลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-0 เป็นประตูจากหลุยส์ ดิอาซในนาทีที่ 13 แล้วก็เป็นประตูจากโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในนาทีที่ 70 ลิเวอร์พูลเก็บ 3 แต้มได้อย่างต่อเนื่องนะคะ 2 นัดก็คือ 6 แต้มเต็มก็แบบเกาะกลุ่มหัวตารางไปเลยนะจ๊ะ อาร์เนอร์ สล็อตนะคะก็พาทีมเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่แอนฟิลด์ได้สำเร็จนะคะ บอกเลยว่า ต้องร้องเพลงแล้วอาร์เนอร์ สล็อต นี่ขนาดยังไม่เสริมทีมอะเนี่ย 2 เกมยิงไป 4 ลูก เสีย 0 ประตู เก็บคลีนชีททั้ง 2 นัดเลยอะ สำหรับเกมนี้นะคะ ครึ่งแรกแม้ว่าจะนำเร็วนะ ในนาทีที่ 12-13 เท่านั้นนะคะ แต่ว่ารูปเกมเนี่ยก็ยังดูแบบ ยังไม่เท่าไหร่นะ บอลของอาร์เนอร์เนี่ยเขาต้องมาเร่งเครื่องในครึ่งหลังนะคะ บอกเลยว่าครึ่งหลังโอ้โหแนวรุกก็ทำงานกันได้ดีมากๆ ส่วนแนวรับก็ต้องชื่นชมเลยนะคะ วันนี้รับดีจริงๆจ้าไม่ว่าจะเป็นแผงหลังของเราหรือว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างอาริซงเบเกอร์นะคะ บอกเลยว่าวันนี้ทำได้ดีมากๆเลย ส่วน Man of the Match ทุกคนจะให้ใครกันคะวันนี้ให้ใครดีอะก็เล่นดีหลายคนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ ให้หลุยส์ ดิอาซค่ะแบบว้าวมากๆ แล้วก็วันนี้ประเดิมประตูแรกในซีซั่นนี้ด้วยนะคะ ให้ใครก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ อยากเจอแมนยูแล้วอะพรุ่งนี้เลยได้ปะโฮป